สวัสดีตอนบ่ายวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งเปิดซิงเกิลเลือกเขาสาอ้ายเก้าโมงวันที่ สิบสี่ ผ่านมามาเบิงยอดวิวที่แฟนๆ เอฟ ซี เขาไปเบิงเพลงนี้หลายปันใดมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงสิบหกนาทีไปเบิงยอดวิวของน้องอุ๋งอิ๋งเลือกเขาสาอ้ายยอดวิวอยู่ที่
เกือบห้าแสนวิวแล้วพี่น้อง
ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจยมนินทร์ที่เปิดซิงเกิลซิงเกิลที่สองของน้องอุ๋งอิ๋งประสบความสำเร็จมีคนเขามาเบิงอย่างถล่มทลายหลังจากซิงเกิลแรกหนึ่งมื้อหนึ่งล้านห้าแสนวิวแต่แต่ซิงเกิลที่สอง สองล้านวิวบ่น่าไกลเกินฝัน ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจล่วงหน้าครับมาอัปเดตกันว่าเช้าเช้ามื้ออื่นวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิวของเลือกเขาสาอ้ายสิพุ่งไปเท่าใดสองล้านวิวติดหนึ่งติดหนึ่งว่าแรงใน YouTube ประเทศไทยบ่กลับมาติดตามติดตามการอัปเดตสำหรับมื้ออื่นวันที่ สิบห้า กันพี่น้อง